ออนซอนบ่พี่น้อง หมู่เจ้า ออนซอนนำข่อยบ่ ฝนบ้านข่อยเนาะ เมืองระนอง จังหวัดระนอง เมืองฝนแปดแดดสี่จ้าพี่น้อง เพิ่นได้ตกแล้วเพิ่นก็ตกแบบนี้ล่ะ ฟ้าฮั่วเลยบาดนี้ ใครไม่เชื่อต้องลองมาอยู่ดูนะคะ ถึงจะเชื่อว่าแม่นันพูดจริงหรือพูดเท็จเนาะ ข่อยว่าสิลงไปหางัว ข่อยก็ไปบ่ทันได้อยู่นี่ <laughs> ติดฝนเด้บาด บ่แม่นติดหยังเด้ ติดฝนเด้พี่น้อง ได้เวลาเขาก็สิมาแบบนี้แหละ ทุกวันแหละ ได้เวลาเนาะ นี่แหละเมืองฝนแปดแดดสี่ ถ้าใครไม่เชื่อต้องลองมาสัมผัสดูบรรยากาศฝนตกเนาะพี่น้อง ตกคักๆ เนี่ยแผ่นดินนี่เขียวแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ย่างบ่ได้แถวนี้ ย่างบ่ระวังก็มื่นตุ่มมื่นตุ่มละ ต้องใส่รองเท้าบูทตลอดแหละ จะเดินจะเหินต้องระวังมากๆ เลย พู้นน่ะ ตกบ่ทันพอชั่วโมงเลยพี่น้อง แป๊บเดียวนี่ มืดตึ๊บมาเลยแหละ ยังไม่ถึงชั่วโมงนะคะ เห็นบ่ ต้นไม้ก็สดชื่นละจ้า พุ้นดอกไม้ข่อยอยู่หน้าบ้าน พุ้นทองอุไรแต่งกิ่งไว้หน้าถนนกำลังงาม แต่งกิ่งไว้แล้วพี่น้อง ตัดแต่งกิ่งใหม่ โอ้ย พุ้นน่ะ เอเล่อยู่ยอด ซูมให้เบิ่งพี่น้อง เห็นบ่ ฝั่งถนนทางพุ้นเนาะ งามคัก ได้น้ำฝนบาดสดชื่นไปอีกนานพี่น้อง รอดตายไปอีกโดน แล้วข่อยสิไปหาดอกไม้มาปลูกก่อน ไปหาดาวรุงดาวเรืองมาปลูกหน้าบ้านเนาะจ้า เอาไว้บูชาพระวันพระวันเจ้าเนาะ เอามื้อนี้ขอจบคลิปส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาบรรยากาศฝนตกๆ มาให้เพื่อนๆ ดูนะคะ ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ